ฮัลโหลเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เดินทางอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้คุณเธอพาเดินทางไปไหนดีจ๊ะ
ระยองฮิ
ระยองฮีนะคะ ก็เป็นเจอกันทีไรก็เดินทางทุกทีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำบรรยากาศระยอง แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้ามรสุมฝนตกนะคะ อะไรอยากจะมาเที่ยวทะเลหน้าฝนประสานนะ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ ตอนนี้หมายแรกของเรานะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สะพานปลานะคะ ที่ระยอง วันนี้นะคะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือที่เราพักที่โฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์อยู่ที่หาดหาดอะไรนะเธอ
หาดพลา
หาดพลานะคะ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้าง อุ้ยเข้าถึงง่ายมากนะคะ ราคาหลักพันถูกมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นโฮมสเตย์ที่ติดทะเลนะคะ อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมาก แต่ว่ามันค่อนข้างเป็นส่วนตัวเนาะ อันนี้ตอนนี้เรากำลังเลือกอะไรที่เป็นส่วนตัวอยู่เนาะ ก็ก็สามารถพักได้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าบรรยากาศในโฮมสเตย์ของเราติดทะเลยังไงที่พักเป็นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยหาด พลา
จะมาพารีวิวที่พักของเรากันนะคะ วันนี้เรามาพักที่บ้านฉางหาดพาจังหวัดระยองนะคะ เดี๋ยวห้องพักเราจองมาในราคาหนึ่งพันบาท เดี๋ยวเราพามาดูที่พักกัน นี่ที่พักก็เป็นห้องเล็กๆ เดินออกมาที่ระเบียงก็จะเห็นเป็นวิวทะเล ราคาหนึ่งพันบาทเท่านั้น
ทุกคนบอกว่าฟิล์มดีมากเลยจ้า ดูจากห้องนอนนะคะ อันนี้เราเปิดกระจกนะคะ ก็สามารถนอนดูทะเลนะคะ ติดทะเลอย่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากออกไปถ่ายรูปที่หาดนะ เราก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลย แล้วก็สามารถนั่งทานข้าวได้ตรงข้างหน้านี้เลย มีระเบียงติดทะเลเลยนะทุกคน คือเลิศเด้อ นะคะ อ่ะเธอโชว์ดิ
อะไร
เอาเอาขากายออกไปเออเห็นไหมได้
อืม
feel อีกทีนึง <laughs> เนาะ มันดีไปอีกแบบนะทุกคนพักผ่อนสบายๆในวันที่แบบว่าเราทำงานมาหนักหน่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เวลาพักผ่อนของเรานะคะ กลางคืนก็ เอาจริงๆอ่ะแทบไม่ต้องออกจากห้องพักได้เลยนะ อันนี้คือเราไม่ได้ออกจากห้องนะคะ ทุกคนก็คือเปิดแค่กระจกออกมานะคะ แล้วก็ เนี่ยบรรยากาศก็ได้ feel นี้เลยนะคะโอ้ เนี่ยอยู่ในห้องกันอยู่เลย ห้องก็ถือว่าโอเคนะคะ ราคา ไม่ได้บรรยากาศไม่ได้ขี้เหร่มาเมื่อกี้เตยให้ได้ให้ดูแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะที่พักของเราไม่ไกลจากสะพานปลามากนะคะ แล้วก็ เอ่อจะเป็นเรือประมงข้างๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบบว่า ไม่ใช่ช่วงช่วงมรสุมแบบนี้เราคิดว่านะคะ อาจจะมีแบบว่า อ่า กลุ่มคนที่มาขายของทะเลนะคะ ให้คิดว่าเนาะเพราะว่า เรือประมงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถอาจจะซื้อมาสาสามารถซื้อของมาทำปิ้งย่างกินได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนปิ้งย่างให้นะคะ ตรงที่พักนะคะ จะบอกว่าเลิศนะคะ เดี๋ยวเราก็อ่าบ่ายๆเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าบรรยากาศในช่วงที่อ่าเย็นๆหลังฝนตก อันนี้มันจะฝนเพิ่งตกนะมันก็จะเห็นครึ้มๆอยู่นิดนึงนะคะ พอตกเย็นมาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้กิจกรรมที่เราทำจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูกันนะคะ ของเราคาดว่าจะอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองคืนนะคะ เพราะว่าจะมีน้องตามมาด้วยนะคะ คิดว่าถ้าหาที่พักอื่นไม่ได้ก็คิดว่าจะพักที่นี่แหละ เอาที่แบบว่าเท่าที่หามานะคะ ในช่วงนี้บางที่ก็เปิดบางที่ก็ไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พยายามหาที่พัก คือเราเป็นคนหาโจทย์เนาะคือแบบอยากได้ที่พักที่ติดทะเลนะคะ ติดทะเลแล้วก็ เอาแบบติดเลยแล้วเดินหาดได้อะไรเงี้ยนะคะ เท่าที่หามาได้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้เนาะนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้ติดเลยมีถนนกั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรืออาจจะติดแต่ว่าไม่ใช่หาดส่วนตัวเขาก็จะไม่ให้นั่งหาดอะไรเงี้ยนะคะ ในช่วงในช่วงวิกฤตอย่างนี้เนาะก็เราก็จะไม่สามารถเลือกอะไรได้เยอะนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็น choice โรงแรมเลยแต่ว่า choice ของเรานะคะอ่าอยากจะปิ้งย่างด้วยนะคะ อยากจะทำกิจกรรมปิ้งย่างนะ hang out กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตอนกลางคืนมาก็ชิลๆนั่งดูวิวทะเลนะคะ กินกินเสร็จก็นอนนอนตื่นเช้ามาเห็นวิวทะเลไม่ต้องเดินออกมาบ่อยๆเนาะถ้าเกิดเราพักที่โรงแรมอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบว่าไม่ได้เปิดออกมาสูดอากาศทะเลอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นโฮมสเตย์นะคะ ในคนที่รับได้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะคะ ราคาค่อนข้างถูกหลักพันถูกมากๆด้วยนะคะ ที่สำคัญก็ซื้อของมาปิ้งย่างกันได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเรามากับกลุ่มเพื่อนเยอะๆหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยก็ หากิจกรรมทำกันได้นะคะอ่าแล้วก็ดีตรงที่ว่าแบบ หาดนี้คือมันไม่มีใครเดินเนาะแต่เราแอบจริงนิดนึงคือหาดมันอาจจะเป็นหน้ามรสุมด้วยแหละทุกคนแล้วขยะนะคะ ขยะมันค่อนข้างเยอะ เยอะเลย เราคิดว่าค่ะเราจะถ่ายให้ดูอ่าทุกคนอาจจะเห็นขยะนะคะกองอยู่ เนาะตัว ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาแบบว่า อ่ารักษาความสะอาดหน้าหาดนิดนึงนะจะดีมากๆเลยที่นี่นะคะ เป็นที่พักที่ถูกและดีที่หนึ่งเลย ก็ว่าได้หรือเปล่า <laughs> เนาะที่อื่นๆเรายังไม่รู้เนาะถ้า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 ในราคาที่ไม่ไม่แรงมากก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง ว่าปะ พูดสิคะ ไม่มีปากป่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว อ่า เราจะเอามาให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ถ้าฝนไม่ตกตอนเย็นๆ คิดว่าจะออกไปวิ่งด้วย เตรียมรองเท้าวิ่งมาด้วยจ้า ช่วงนี้กำลังไดเอทเนาะ ก็วิ่งออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจจะมาแฮงเอาท์ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพบกันตอนเย็นนะจ๊ะ
นี่เลย
หอย
ลงเลยเนี่ย
อุ้ยหมดเลยเหรอคะ
ทั้ง หอยทั้งนั้นเลยเห็นไหม
โอ้
มีได้หาดพลาอย่างเดียว
อ๋อมีแค่หาดนี้
จ้า
เป็นหอยประจำหาดเลยเหรอคะ
ฮะ
เป็นหอยประจำหาดนี้เลยเหรอ
อ่า ขึ้นชื่อของหาดพลา
อ๋อ อ๋อ เป็นหอยที่ขึ้นชื่อของหาดพลา
อ่า
เอ๊ะทำไมมันดูตัวใหญ่กว่าในขวดที่หนูเคยเห็นนะ
เฟซไปเลย ไม่เขาคัด คัด
อ๋อเขาคัดอีก
ตัวเล็กออก
อ๋อ
ลองลองลองดูมันนะประเดี๋ยวน้ำลงว่ามันจะคืนแล้วนะผมยังไม่
เออ น้องน้องน้องพาไปเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยตามสะพานได้ไหมเนี่ย
โอ้นี่ไง อ๋อ
พายเลย
นี่ นี่ไง
น้องมาพักนี่ทำไมน้องไม่ทายอ่ะ
ฮะ
น้องมาพักไง
ใช่ค่ะ อ๋อ นี่ไงเยอะเลย
พอโปรโมทไปเลยมีแต่หาดพลาอย่างเดียว
ได้เลยค่ะ
เพราะโปรโมทให้ร้านนี้ร้านนี้ก็ด้วยนะ
ได้ มัน มันคือหอย หอยเขาเรียกว่าหอยที่มันอยู่ในขวดอ่ะ
อ๋อหอยดองหวานอะนะ
หอยเปียกหอยเปียกติด
หอยเสียบเขาบอกว่าเป็นหอยที่ ที่มีแค่ที่หาดพลาอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่ ถ้าอยากกินหอย หอยเสียบนะคะ ต้องมาที่นี่นะคะ
มาหาดพลา
แล้ววิธีการหาเขาก็อย่างนี้นะคะ
วิธีคาดอะไรต้องมาจุดนี้
เนี่ย แล้วเมื่อกี้ แค่น้ำลงมาอย่างเงี้ย ผุดๆมาอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็เก็บหอยได้แล้วนี่ไง
กินได้เหรอ
กินได้
อ้าวไม่กินได้เขาจะทานทำเพื่อ
นี่ไงเต็มเลย อย่างที่เขาเหยียบอย่างเงี้ยก็เจอ เนี่ยเนี่ยอ้วนเห็นไหม เต็มเลย
เออ
เนี่ยหอยทั้งนั้นเลยทุกคน
โอ้ยมันเหรอ
นี่ นี่อันนี้คือหอยที่ที่เขาพูดหาเมื่อกี้นะคะ เราจะมาหา นี่ เฮ้ยเรายังจับได้เลย
ไหนขอโทษค่ะ
เนี่ยเห็นปะเราอะมองเห็นอย่างเงี้ย หอยทั้งนั้นเลย หอยคือหอยอันนี้แหละ เนี่ยเป็นรูๆอย่างเงี้ย เนี่ยหยิบมาอย่างเงี้ยก็ใช่ อ่า อ่า เก็บหอยกัน
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรองเท้าจะลอยน้ำค่ะ เอ้ยใส่รองเท้าค่ะเดี๋ยวรองเท้าลอยน้ำ
เมื่อกี้เห็นพี่เขาทำนะคะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อ๋อปลาตาย อุ้ยได้อย่างเยอะเลย หาที่อย่างนี้ได้กี่โล อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดไซส์ไซส์เล็กพี่ก็ไม่เอาใช่ไหมคะ
ไซส์เล็กไม่เอา ไข่หอย
นี่
ไม่ไม่ไม่เนี่ย
เขาก็จะคัดไซส์
ตัวใหญ่คัดไซส์
เออ สวยมากเลย
ตอนนี้เรากำลังคัดไซส์มันอยู่ครับ
นอกจากเอาไปดองเอาไปทำอะไรกินได้อีกคะ
เนี่ย
ผัดผัดได้เลย
ต้องเอาไปแช่น้ำไว้สักคืนนึงแช่ให้มันคลายทราย
อ๋อ
แล้วก็ ผัด
ผัดเหมือนผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออเออเออ
อ๋อ
แต่ว่ามัน ด้วยความตัวมันเล็กมันอาจจะกินยากหน่อย
ทำไมกินยาก
แต่ถ้าดองน้ำปลามันจะผสมเค็มหวานแล้วก็มันตัวหอยมันก็จะ
อืม มันก็
เพิ่มรสชาติ
มันก็จะได้ความรสชาติอร่อยขึ้นมา
อืม
อืม ได้ยังเยอะอะ ลากแต่ละทีก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
อันนี้อันเล็กๆที่เขาทิ้ง เพราะว่าเอาไว้ให้มันโต
อืมนี่ปล่อยไว้เดี๋ยวให้มันโตต่อ
<laughs> ลากอยู่ค่ะ ลากอยู่ เอาไปลากหอยกันนะคะ เนี่ย แค่นี้ก็เห็นแบบอย่างเยอะเลย
น้ำมันไม่ขุ่นมากนะแต่ว่ามันก็ขุ่นอยู่
เออใช่ ดูพี่เขาลาก เราก็เดินตามเขานะคะทุกคน เราก็เดินตามพี่เขา ฝนตกนิดๆนะ
ปล่อยๆดีแล้วอยากให้มันหยุดตกมากเลยอะ
อันนี้น้ำจะลงอีกไหมคะเนี่ย อันนี้จะลงแล้วนะคะ อ๋อนี่ขึ้นแล้ว
ถ้าลงมันก็คงไปอีก
อ่า ดูดิพี่เขาล่างนิดเดียวคือแบบได้อย่างเยอะ
ไม่มีเขา เขาไม่มีตกหมึกตกปลาเหรอทำ
น่าจะมีนะ
วันเนี้ยวันเนี้ยประมงอ่ะเขาไม่มีออกเรือกันเหรอ
เลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยปลาก็เรื่อยๆเดี๋ยวน้ำมันออกมา ดูมาแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ยมันยังมีชีวิตอยู่
แกะมันกระจายไหมอ่ะ ปล่อยกับธรรมชาติไป
เยอะมากเลยอะคือเวลาน้ำลงอ่ะดูดิ ยังเยอะอ่ะ สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวพามาให้ดูบรรยากาศตอนเย็นกันนะคะ อันนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วเนาะหลังจากที่เราหาหอยกันแล้ว เมื่อกี้ได้อ่าจะลงไปเก็บหอยนะคะ แต่ว่าเก็บไม่ได้ น้ำขึ้นนะคะ ก็เลย เอ้ยนั่งจิบไวน์ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หาใหม่นะคะ หอย หอยตัวแบบกระจี้รี่เขาเรียกว่าหอยอะไรวะ หอยเสียบเนาะ ค่อนข้างเยอะมากที่นี่ที่นี่นะคะ ที่ให้ดูคลิปไปอ่าที่ถ่ายให้ดูกันนะคะ ที่ชาวประมงเขามาหาไปกินกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจับกันนะคะ ว่าจะเยอะเหมือนเขาหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ก็ นะ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะคะ ว่าพรุ่งนี้กิจกรรมของเราจะมีทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ไม่มีปิ้งย่างไม่มีอะไรเลยนะคะ สั่งร้านอาหารข้างๆคาเฟ่เอ้ยข้างๆที่พักมากินนะคะ ก็คือเขาจะมีแบบ ร้านอาหารที่โคเขาเนาะก็สามารถสั่งมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจทำอาหารเนาะถ้าเกิดมาในกลุ่มเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยอยากจะปิ้งย่างก็สามารถแบบว่าเอ่อเอาเตาอะไรมาปิ้งย่างได้เลย แล้วก็มีที่แหล่งที่ซื้ออาหารทะเล ซึ่งวันนี้เราได้ไป survey มาแล้ว แต่ไม่ได้ลงไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าฝนมันตกก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตรงเอ่อที่ซื้ออาหารทะเลมาให้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เนาะลาไปด้วย บาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ